อาจารย์เฮง ไพรวัลย์ จอมขมังเวทย์ห้าแผ่นดินศิษย์หลวงพ่อกลั่น เหนียวไม่เป็นรองใคร จนตำรวจร้องขอให้เลิกสัก อาจารย์เฮง ไพรวัลย์เป็นคนพื้นเพในทุ่งหันตราจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านเป็นบุตรของนายตำรวจผู้ตรวจการเรือนจำ ท่านเกิดในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ในสมัยรัชกาลที่สี่ แล้วสิ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสอง ในสมัยรัชกาลที่เก้า ข้อมูลบางที่บอกว่าท่านเกิดในสมัยรัชกาลที่สี่ เมื่อดูจากปีพ.ศ.แล้วเป็นการสันนิษฐานผิด เพราะแผ่นดินของในหลวงรัชกาลที่สี่ ยุติลงที่พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด อุปสมบทครั้งแรกณ วัดสุวรรณดาราราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และศึกษาตำรับตำราวิชาโบราณต่างๆจากวัดประดู่ทรงธรรม ซึ่งเป็นวัดที่เก็บรวบรวมตำรับตำราต่างๆเอาไว้มากมาย อันเป็นแม่บทของตำราที่ว่าด้วยเวทมนต์คาถาและอักขระเลขยันต์เฉพาะอย่างยิ่ง ท่านได้เรียนรู้ตามคัมภีร์รัตนมาลาอย่างแตกฉานและเจนจบ ภายหลังท่านได้ลาสิกขาบทและกลับมาอุปสมบทอีกครั้งณวัดพญาติการาม โดยมีหลวงพ่อกลั่นธรรมโชติเป็นพระอุปัชฌาย์ได้ศึกษาสรรพวิชาหลายแขนงจากหลวงพ่อกลั่น และได้ลาสิกขาบทอีกครั้งมาเป็นฆราวาสจนกระทั่งถึงแก่ชีวิต ฐานะครอบครัวทางบ้านของอาจารย์เฮงนับได้ว่าเป็นตระกูลที่มีทรัพย์สินมากระดับขั้นเศรษฐี มีที่ดินที่นามากในทุ่งหันตรา คุณพ่อของอาจารย์เฮงเป็นคนที่มองการไกล ได้ให้อาจารย์เฮงไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศ คือปีนังประเทศสิงคโปร์ ซึ่งคนไทยในยุคนั้นหากสามารถส่งลูกไปเรียนที่ต่างประเทศได้ถือว่าไม่ธรรมดาทางด้านฐานะ อาจารย์เฮงตกลงได้เดินทางไปสิงคโปร์ตามคำของคุณพ่อทุกประการ การไปศึกษาถึงต่างประเทศทำให้อาจารย์เฮงได้พบเพื่อนใหม่ๆมากมาย และเหล่าพ้องเพื่อนนั้นต่อมาได้รับราชการกันเกือบหมดได้เป็นพญาได้เป็นคนหลวงหลายคน อาทิเช่นพญาเพชรปรีชา แต่ขณะที่ศึกษาอยู่นั้นภายใต้จิตใจของท่านอาจารย์เฮง จิตใจยังระลึกวันที่บวชเป็นพระอยู่แล้วเพิ่งจะลาสิกขาบทมาหมาดๆและก่อนที่จะเดินทางไปศึกษาต่ออาจารย์เฮงบวชครั้งแรกที่วัดสุวรรณดาราราม เหตุที่ทำให้ในใจของอาจารย์เฮงเป็นเยี่ยงนี้ เพราะว่าหลวงตาชื้นในวัดสุวรรณดาราราม เล่นแร่แปรธาตุอะไรบางอย่างให้ดูด้วยคาถาอาคม จึงรู้สึกชอบและอยากจะทำให้ได้อย่างนั้นบ้าง ครั้นจะบวชอยู่ต่อก็ไม่ไหว เพราะพ่อเร่งรัดว่าต้องไปศึกษาต่อ จึงจำใจต้องลาสิกขาบทก่อน เพื่อเป็นการมิขัดใจต่อพ่อ ใครจะไปคิดได้ว่าที่สุดแล้วอาจารย์เฮงก็ทำเรื่องลาออกจากโรงเรียนที่ปีนังด้วยตัวเอง เพราะการเรียนอยู่ที่นั่นรู้สึกฝืนจิตใจชอบกล อาจารย์เฮงจึงได้หารือกับเพื่อนสนิท ซึ่งต่อมาได้เป็นพญาเพชรปรีชา ว่าจะลาออกกลับเมืองไทยเพื่อศึกษาไสยเวท เพราะชอบทางนั้น ท่านพญาเพชรปรีชาก็ไม่ได้ทักท้วง แต่ได้แนะนำว่าของดีของขลังทางภาคใต้บ้านเราก็มีอยู่มาก โดยเฉพาะที่เขาอ้อพัทลุง ที่สุดแล้วได้เดินทางกลับประเทศไทย โดยเข้ามาอาศัยอยู่ทางภาคใต้ก่อน หลังจากที่ได้ยินคำเพื่อนแนะนำ จึงบ่ายหน้าไปที่เขาอ้อพัทลุง ที่มีพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์มากมาย อาทิ อาบน้ำว่าน สักยันต์เก้าเฮชาตรี ศึกษาเพื่อสมุนไพรเป็นต้น การหาสมุนไพรไม่ใช่หากันได้ง่ายๆ เมื่อเดินเข้าไปในป่าเขาลึกแล้ว เมื่อพบสมุนไพรบางตัว ตามสูตรต้องเก็บตามฤกษ์ยาม เพราะสมุนไพรบางตัวต้องเก็บยามเช้า บางตัวต้องเก็บกลางคืน เพราะสมุนไพรบางตัวจะคลายตัวยาออกมาที่ใบตอนกลางคืน พอเราไปเก็บตอนกลางวันก็คงไม่มีประโยชน์ หรือบางตัวเราต้องเก็บยามเช้า แต่พอไปเก็บยามบ่ายก็ไม่ส่งผลแต่ประการใด นับเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านโดยแท้ สมุนไพรที่เก็บยากมากที่สุด เห็นจะเป็นจำพวกที่ต้องไปเก็บตอนเดินหงาย เวลาเก็บต้องกลั้นหายใจ เพราะในป่าเงียบมาก พอไปถึงต้นแล้ว ถ้าหากหายใจดัง จะทำให้ว่านตกใจ หุบดอกหุบใบจนสิ้น ก็จะไม่สามารถเก็บได้ เพราะถึงเก็บมา ตัวยาของว่านก็วิ่งกลับเข้าลำต้นแล้ว ก่อนเด็ดก็ต้องว่าคาถาบัตรพลีต่อเจ้าป่าเจ้าเขาในใจก่อน ไม่ใช่เจอแล้ว จู่ๆเด็ดเลย เรื่องต่างๆเหล่านี้จึงเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนเป็นอย่างมาก ท่านชอบเรื่องของการสักยันต์เป็นอย่างมาก จึงพยายามศึกษาในขั้นพื้นฐานจากที่สำนักเขาอ้อ ที่สำนักเขาอ้อนี้ แม้แต่ในหัวมหาเศรษฐี อย่างดอกเตอร์ไมตรีบุญสูง ก็ได้มาศึกษาถวายตัวเป็นศิษย์ และได้อาบน้ำว่านด้วย การอาบน้ำว่านนี้ทำให้ผิวหนังดี คือหนังเหนียว ฟันแทง ยิงไม่เข้า อดีตนายตำรวจปราบปรามเสือร้าย อย่างพลตำรวจตรีขุนพันธ์ ก็เป็นศิษย์สายเขาอ้อนี้เช่นเดียวกัน อาจารย์เฮงอยู่เขาอ้อได้ประมาณสามเดือน ก็เดินทางกลับเข้าพระนคร จากนั้นก็เดินทางกลับบ้านเกิดที่ทุ่งหันตรา ไม่นานพ่อของท่านซึ่งป่วยอยู่ก็ได้จากไป ท่านจึงมุ่งหน้าศึกษาเรื่องไสยเวทอีกครั้งอย่างจริงจัง โดยคราวนี้ท่านได้เดินทางไปที่วัดประดู่ทรงธรรม ซึ่งเป็นวัดที่เก็บเอกสารวิชาตำรับตำราโบราณ ตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช มีบัญชาให้สมเด็จพระพนรัตน์วัดป่าแก้ว พระเกจิเชื้อสายรามัญ เป็นผู้เรียบเรียงและรวบรวมขึ้น โดยเฉพาะวิชาเดินทัพพิชัยสงคราม หลักการของตำราพิชัยสงคราม สามารถแตกออกได้หลายแขนง อาทิวิชาสมุนไพรรักษาโรคนานาชนิด วิชาสักยันต์และอักขระอันศักดิ์สิทธิ์ วิชาการตั้งพิธีกรรม วิชาการตั้งค่ายกล วิชาการตั้งทัพ วิชาการเลือกใช้สมรภูมิสร้างเมือง หรือฮวงจุ้ย วิชาตั้งปั้นเครื่องรางเป็นต้น อาจารย์เฮงได้ศึกษาคัมภีร์รัตนมาลา หรือคาถามหาพุทธาธิคุณ ซึ่งว่าด้วยบทอิติปิโสครบสูตร ในนั้นมียันมหาจักรพรรดิราธิราช การศึกษาสมัยนั้นเมื่อท่องได้แล้วก็ต้องเขียนได้ เมื่อเขียนได้ก็ต้องเรียนพิธีกรรมเสริม ต่างก็ต้องใช้พิธีกรรมควบคู่กันไปด้วย ไม่ใช่ทำไปเรื่อยๆ อย่างคนรุ่นหลังๆ อย่างการลบกระดานเพื่อเอาผงพุทธคุณ มือก็เขียนกระดานชนวนไป ใจก็ตรึกนึกบริกรรมคาถา เขียนไปจนครบจบขบวน เวลาลบก็กลั้นใจให้คาถาอีกบท ลบเอาผงเพื่อใส่ในบาตรพระ นั่นแหละกว่าจะได้สักหนึ่ง ย่อมยากเย็นประณีตนัก เครื่องรางของขลังในยุคสมัยก่อน จึงมากไปด้วยความขลังศักดิ์สิทธิ์ มีอานุภาพจริงๆ ไม่ใช่เปิดโรงงานนั่งปั๊มกันทั้งวันทั้งคืน ของคนโบราณเขาดีทั้งในทั้งนอก เนื้อหามวลสารดีแล้ว แต่กว่าจะเป็นมวลสารได้ ก็ต้องว่าคาถาทุกขั้นตอน จึงไม่ต้องแปลกใจหรอกว่า ทำไมพระเครื่องรางของขลังเก่าๆ จึงขลัง ผู้ใดใครมีจึงหวงแหนนัก เพราะเป็นของที่ดีจริงๆ เลิศจริงๆ เพราะเขาไม่ได้ทำกันเล่นๆ ในการเสกเครื่องราง ก็ต้องตั้งราชวัตรฉัตรธง เป็นสถานที่สำหรับเสก ต้องมีการบวงสรวงพิธีกรรมต่างๆ นานาชนิด ไม่ใช่เรื่องง่ายๆอย่างที่คิด คนที่ขาดความละเอียดและไม่ได้ศึกษามาโดยตรง หากไปจับไปต้อง คงจะทำไม่ได้ตามสูตรแน่แท้ เมื่ออาจารย์เฮงศึกษาจนแตกฉานแล้ว จากนั้นท่านคิดที่จะศึกษาเรื่องของยันนะครบสูตรอีกสูตรหนึ่ง ซึ่งตอนท่านอยู่ภาคใต้ ยังไม่ทันได้ศึกษา เพราะมีเหตุต้องกลับมาที่บ้านก่อน ด้วยเรื่องของพ่อท่าน สูตรยันที่ว่านี้คือยันนะเก้าเฮชาตรี เป็นที่สุดยอดอีกหนึ่ง ผู้ที่มีความรู้เรื่องยันนี้เหลือน้อยเต็มที แต่บังเอิญหลวงพ่อกลั่นธรรมโชติวัดพญาติการาม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านมีความรู้เจนจบในเรื่องนี้ อาจารย์เฮงจึงได้มอบกายถวายชีวิต อุทิศตนเป็นลูกศิษย์ โดยขอบวชกับท่าน นับเป็นการบวชครั้งที่สอง โดยมีหลวงพ่อกลั่นเป็นพระอุปัชฌาย์ วิชาของหลวงพ่อกลั่นไม่มีการจดบันทึกรวบรวมเอาไว้เป็นคัมภีร์ ใครจะศึกษาต้องถ่ายทอดกันปากต่อปาก คืออยู่กันคนละฝาห้อง อาจารย์จะเป็นผู้บอกตัวคาถาและอักขระให้ท่องจำเอาเองให้ได้ เหตุที่ไม่มีการจดบันทึก เกรงว่าคาถานั้นจะร่วงหล่นไปตามพื้น เมื่อกระดาษนั้นหล่นหายหรือทิ้งทำลาย วิชาที่อาจารย์เฮงศึกษาจากหลวงพ่อกลั่นนั้นมีอยู่หลายแขนง อาทิ ชักยันนะเก้าเฮชาตรี การฝังเข็มทอง การสักยันนานานา เป็นกงจากนารายณ์ ซึ่งมาจากอิติปิโสแปลงรูป หรือนารายณ์แปลงรูป การฝังเข็มทอง คือเอาทองคำแท้มาทำเป็นเข็มเล็กๆ ฝังเข้าไปในลำตัว การฝังโดยมากจะใช้ถึงเก้าเล่ม ฝังพร้อมกัน โดยว่าคาถาแล้วให้พลังจิตดันเข็มเข้าไป เมื่อฝังแล้ว เวลาที่เข็มวิ่ง หรือว่ามีเหตุอันใดเกิดขึ้นนั้น เข็มทองจะวิ่งเข้าเนื้อ ทิ่มแทงเนื้อเตือนตน ให้เรารีบออกจากสถานที่นั้นเสีย เป็นสุดยอดอีกหนึ่งวิชาของหลวงพ่อกลั่น เมื่อการเรียนรู้อยู่กับหลวงพ่อกลั่นนั้น จบสิ้นตามปรารถนาแล้ว อาจารย์เฮงอยู่รับใช้หลวงพ่อกลั่นอีกระยะหนึ่ง แล้วจึงลาสิกขาบท มีเรื่องเล่าว่า เพราะท่านเรียนมามาก จึงเกิดอาการร่ำร้อนวิชาขึ้นมาทุกขณะ ที่สุดก็ลาสิกขาบท เพื่อนเพื่อนของท่านที่เป็นพญาทราบว่าสึกจากพระแล้วได้ของดีมากมาย จึงมาขอของดีโดยการน้อมตัวเป็นศิษย์ พญาเพชรปรีชาเป็นผู้นำมา การสักยันต์ในคราวแรกต้องทำกันที่วัดสแก โดยอาจารย์เฮงไพรวัลย์ได้นิมนต์หลวงปู่ศรีวัดสแกเป็นฝ่ายสงฆ์ในการสวดทำพิธี การจะสักยันต์ของอาจารย์เฮงนั้นต้องตั้งราชวัตรฉัตรธงทำแท่นบูชาพระอรหันต์ร้อยแปดรูป พระสงฆ์สวดพระคาถา ส่วนอาจารย์เฮงท่านก็สักและว่าคาถากำกับไปด้วย หลวงปู่ศรีเล่าว่า ครั้งกบฏบวรเดชในสมัยรัชกาลที่เจ็ด ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก มีนายทหารและข้าราชการมาให้ท่านสักเป็นจำนวนมาก และจากการที่ท่านอาจารย์เฮงตั้งพิธีสักที่วัดหันตรานั่นเอง ครั้งนั้นท่านอาจารย์เฮงจำเป็นต้องอาราธนาพระสงฆ์มาสวดพุทธมนต์ในพิธีสักนั้นด้วย ซึ่งในสมัยนั้นในท้องที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หาพระที่สวดพุทธมนต์และพุทธาภิเษกพิธียากมาก ยกเว้นท่านอาจารย์ศรีวัดสแกเท่านั้น เพราะท่านอาจารย์ศรีเคยลงมาศึกษาอยู่ที่สำนักวัดเลียบ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และมีความเจนจบในเรื่องนี้อยู่ เมื่อท่านอาจารย์เฮงจะประกอบพิธีกรรมครั้งใด จำต้องมาอาราธนาท่านอาจารย์ศรีไปร่วมพิธีทางฝ่ายสงฆ์อยู่เสมอ โดยพื้นฐานและฐานะของท่านอาจารย์เฮงนั้น เป็นผู้มั่งคั่งคนหนึ่ง ท่านมีบ้านเป็นหลักแหล่งอยู่ที่ทุ่งหันตรา มีไร่นาและมีบ้านอีกหลังหนึ่งอยู่ที่วังน้อย เมื่อท่านมีลูกศิษย์ลูกหาทางกรุงเทพมหานครมากขึ้น เพื่อความสะดวกในการประสิทธิ์ประสาทความรู้แก่บรรดาลูกศิษย์ลูกหา จึงเชิญท่านมาเช่าบ้านอยู่ที่สวนมะลิ และย้ายมาอยู่ที่ห้องแถวหน้าสมาคม วาย เอ็ม ซี เอ วรจักร จนกระทั่งสงครามมหาเอเชียระเบิด ท่านจึงอพยพขึ้นไปอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาดังเดิม ตอนสมัยที่ท่านเข้ามาพระนครนั้น เป็นสมัยยุคนักเลงและอ้างยี่เฟื่องฟูมาก พวกที่คอยขย้ำกันอยู่ในเมืองกรุง ก็มีแก๊งเก้ายอดหลวงพ่อหลุน พวกยันแดงอาจารย์เฮง สามล้อถีบวัดสามจีน และลูกศิษย์สายหลวงปู่ทองวัดลาดโยธา พ่อแก้วคำวิบูลย์ สมัยนั้นอาจารย์เฮงจอดเรืออยู่หน้าวัดเชิงเลน สักกันจนตำรวจต้องไปขอร้องให้เลิกสัก เพราะลูกศิษย์ลูกหาไปเป็นโจรกันเยอะเหลือเกิน ปราบก็ยาก เนื่องจากคงกระพันนั้นเป็นเลิศทีเดียว อาจารย์เฮงท่านเป็นเลิศในหลายๆด้าน ทั้งใสทั้งศิลป์และท่านยังเป็นเพื่อนซีปึกกับครูเหมเวชกร ครั้งหนึ่งครูเหมออกปากว่า หน้าพรหมไม่มีใครเขียนให้เห็นได้ทั้งสี่หน้า มีอาจารย์เฮงคนเดียวที่เขียนได้ อาจารย์เฮง ไพรวัลย์ จอมขมังเวทห้าแผ่นดิน กราบสาธุ สามแพร่ง Channel